อ่ะสวัสดีครับนี่จะมาครับวันนี้เราจะตัวเช็คซ่อม แอร์ ห้องเช่านะครับ อาการ เปิดแอร์ทำงานประมาณสามนาทีแล้วฟิว ฟิวขาดนะฟิวกระเบื้องขาดหรือว่าเบรกเกอร์ตัดนะครับ ประมาณสามนาทีหรือหน่วงหน่วงแล้วทำงานนั่นเองนะครับจะมาดูกัน โอเคก็แกะฝาไปแล้วนะครับ คอมเพรสเซอร์นี่ ก็มีแม็ก magnetic นะครับ มี cap run ของคอมเพรสเซอร์นะครับแล้วก็ cap start ของพัดลม ส่วนฝาอยู่นู่นนะฮะ โอเคเราจะมาวัดโอห์มกัน อ่ะเดี๋ยววัดโอห์ม เอาดิจิตอลแล้วกันอ่ะ ตั้งเป็นลองปี๊บๆนะโอห์มต่ำๆจับน้ำเงินขาวนี่นะขาออกนี่นะ เพราะคอมเพรสเซอร์โอห์มต่ำอยู่แล้วนะครับ สองจุดห้า โอห์มนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ run กับ common นะครับ สตาร์ทนี่สีเหลืองนี่ สตาร์ท เก้านะเก้าถึงสิบโอห์มชัวร์ลอยนะลอยวัด วัดช่วยสุด run run กับสตาร์ท ห้าจุดสาม โอห์มนะครับ โอเคแล้วก็เช็คไมโคร cap run กับสตาร์ทนี่นะ อ่ะนี่ขึ้นแค่ร้อยนาโนนะครับ ขึ้นแค่ร้อยนาโนเองนะครับค่าไม่ได้นะครับตัวนี้น่าจะไมโครแห้ง ตัวนี้ค่าสามสิบไมโครนะครับ โอเคไม่ใช่ไหมจะเปลี่ยนตัวใหม่นะครับมันเก็บในกระเป๋านานนะครับไม่ไม่ใช่เก่านะครับ สามสิบไมโครสี่ร้อยสี่สิบโวลต์นะครับตัวนี้ เก็บโดนน้ำโดนอะไรบ้างนะครับไม่ได้ใช้ ตัวนี้ดู ตัวนี้ได้ค่าสามสิบไมโครนะครับ โอเคเดี๋ยวที่แม่จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับ เพราะฟิวเพราะลูกค้าลองเปิดแล้วฟิวขาดไปแล้วนะ อ่ะโอเคตอนนี้ก็ใส่ไปแล้วนะสามสิบไมโคร สี่ร้อยสี่สิบโวลต์นะครับเดี๋ยวจับกระแสดู อ่ะเปิดแอร์เลยครับ เจ้าของเปิดเลย เดี๋ยวรู้กัน คือเปิดแอร์สามนาทีแล้วก็ เบกเกอร์ตัดหรือว่าฟิว ฟิวขาดนะครับ ฟิวที่เป็นกระเบื้องขาดกินกระแสเกินนี่นะฮะ น่าจะใช่นะเดี๋ยวดูกัน วัดโอห์มมันก็ปกตินะ แอร์ก็ไม่ได้ตันฝุ่นนะฮะ เปิดเลยครับ โอเครอหน่วงสามนาที โดยประมาณ จับกระแสไว้นะวัดกระแส เดี๋ยวถ่ายไม่ทัน แต่แมกเนติกทำแป๊บเดียว รอนานหน่อย โอเค สตาร์ทแล้วฮะ สามแอมป์ สามจุดสี่ สี่แอมป์นะครับ หายร้อนไหมอ่า สี่จุดห้า แอมป์ โอเค ร้อนนะ ถ้าหายร้อน อ่า ไดเออร์นี่นะฮะ แคปทิวอยู่นี่ สี่จุดเจ็ด แอมป์ สี่จุดแปด แอมป์ น่าจะ ห้า แอมป์หน่อยๆโอเค ไม่ไม่ขาดแล้วพี่
ไม่ขาดแล้วครับ
โอเคครับ
เพราะคอมอ่าพัดลมทำงานแล้วใช่ไหมครับ
ทำทำงานแล้วครับ ทำงาน
ไม่ได้ผมขอดูว่ามันเยอะ
อืม สักพักแล้วครับ โอเค น่าจะเริ่มฉีดแล้วเหรอ อืม ก็ประมาณนี้แหละ ห้า แอมป์ น่าจะใช้ได้ ห้าจุดสาม แอมป์นะครับตอนนี้ เดี๋ยวพัดลมยังไม่ครอบฝา โอเค น่าจะรอดนะฮะ เกิดจาก อ่า ตอนนี้กระแส ห้าจุดสี่ แอมป์ ห้าจุดห้า ผมก็เป่าฟรีนะฮะ นี่ใส่มีกา มีกิวใส่กิวนะฮะ กันระบายความร้อน ออกด้านนี้นะฮะ ห้าจุดแปด ห้าจุดเก้า แอมป์นะ น่าจะหมื่นสอง หกแอมป์แล้วนะฮะ หกจุดสอง แอมป์ น่าจะเย็นนะ แต่เราต้องครอบฝาก่อน หกจุดสี่ ไม่น่าจะเกินเจ็ดแอมป์ โอเค อ่า เจ้าของปิดแอร์พี่เย็นแล้วล่ะ
ครับเดี๋ยวมันมันมีน้ำเย็นไหมครับจากเช็คจากท่อแล้วอะ
อ๋อ มัน มันร้อนแล้วครับ ร้อนมันต้องเย็นครับ ไม่กระแสมันได้อยู่ ไม่เกินเจ็ดแอมป์แหละ หกจุดเจ็ด
ไม่เพราะว่าก่อนหน้านั้นยังไม่เย็นเลย
อ๋อ
แต่ทีนี้ของน้ำยามันมัน
อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ นี่ไง ฉ่ำแล้วไง
นะครับ ที่ตัว
ใช่ใช่ นี่หกหกจุดเจ็ดแล้วมันไม่เกินเจ็ดแอมป์ เพราะมันมันน่าจะหมื่นสองใช่ไหมของพี่
หมื่นสองก็หมื่นสอง
อ่าประมาณนี้ละหกจุดเจ็ดประมาณ ดูแอมป์ก็รู้แล้วครับ ไม่ต้องวัดน้ำยาดูแอมป์เอาช่างดูแอมป์
แล้ว ถ้าเป็นตัวคอยเย็น
โอเคเดี๋ยวต้องประกอบฝาครอบกันนะครับเดี๋ยวตัดความร้อนอีก เดี๋ยวตัดร้อนเกินอีกเก่าเลย ช่างก็ยังใช้รุ่นเก่าๆอยู่เลย สี่สิบเอ็ดจุดสองนะครับความร้อน ครับตรงหน้าแผง โอเคความร้อนสี่สิบกว่าก็โอเคแล้วครับสี่สิบ แล้วก็ท่อโลก็ฉ่ำนะครับ
ผมว่าผมเปิดไว้นะผมก็บอกมันจับชอบ
<laughs> สี่สิบสามด้วยซ้ำนะครับตอนนี้ อยู่ที่เติมน้ำยามากหรือน้อยนะ ยังอยู่ประมาณสี่สิบก็โอเคแล้วนะ แต่ก็ไม่เกินเหตุหรอกก็ประมาณนั้นแหละไม่เกินหกแอมป์เจ็ดแอมป์นะครับแอร์หมื่นสองที่อยู่ ก็คือระบายความร้อนออกนะครับ โอเคครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับยังไงก็ช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ต่อไปครับสวัสดีครับสู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมงาน ไอ้อะไรที่เปลี่ยนก็ตัวใหม่นะครับแต่ว่ามันแต่ก่อนมันเก็บอยู่ท้ายรถมันโดนน้ำ ก็ก็อาจจะมองดูว่าเก่านะจริงๆไม่ใช่ตัวเก่าแต่เป็นตัวใหม่นะครับ <laughs> ครับ สู้ๆครับช่วงนี้โควิดก็อ่าก็ยังระบาดอยู่นะก็ระมัดระวัง ก็เดินทางก็เห็นแล้วครับผ้าปิดจมูกนะครับ แอลกอฮอล์ล้างมือก็ระมัดระวังกันด้วยครับช่วงนี้ ต่างจังหวัดนี้ได้ข่าวว่าโรงพยาบาลเต็มนะ <laughs> มองตรง